สวัสดีครับ ตอนนี้ ช่องใหญ่มานะครับ ช่องใหญ่มาแล้วอื้อหือใหญ่จำลองเปิดประตูเองเลยครับ
จ้าเอ
จ้าเอ๋
นายป้าแตนนะ
ป้าแตนอยู่ไหนอ่ะ
พี่เหน่งสวัสดีครับ
ขอเสียงหน่อยค่ะ
โอ้โหพี่เหน่ง กำลังจ้วงเลย
สวัสดีค่ะ
ขอเสียงขอเสียง
ช่องใหญ่มานะครับ เราต้องมาทักทายหน่อย
ป้าแตนไปกินส้มต
อ๋อ
กินส้มตำที่ไหน
ร้านประจำเขาเปิดอยู่ใช่ไหม
อาการป้าแตนเป็นไงบอส ยายเป็นห่วงเด้อเป็นห่วงบอสด้วยจะกินเยอะ
ำกินเยอะ
เมื่อเช้ายายไปถามเลย
ไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
อืม
เมื่อเช้ายายไปถามยายเลยเป็นห่วง
อ๋อเข้าไปถามแต่เช้าเขาบอกว่าไม่ได้ไปค่ะป้าเมื่อยแล้วผัดเอาไปเอามาผัดได้ยินข่าวว่ามาน้ำบอสเหรอเมื่อยแบบไหนวะ
นี่ครับ
งงอ่ะโมหูจักว่าเมื่อยแบบไหนลุงพลยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนู่นเก่งกินและบ่
ยังยัง
แม่
เอ็มก็ยังไม่กิน
คนบอกว่าคันได้จับรถแล้วก็ไม่เลิก คันได้จับไม้แล้วก็ไม่เลิก
เอาแล้ว
อ้าว
อ๋อ
อ่ามีแต่คนถามหาป้าแตนนะครับ
จับรถ
งานนี้
ต้องมาเคลียร์ป้าแตนเสียงป้าแตน
ดูแววตามีแล้วมีความลับมากครับตอนนี้
เว้ย บอส
อ้าวผู้ใดซองมา เห็นฟิล์มแล้วเอเห็น
นี่
เอ้าเดี๋ยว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 ผมจะเปิดเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นอัตโนมัติอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มือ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 
โอ้ประตูอะไรเนาะ
อัตโนมัติ
โอ้ประตูค่ะ ประตูข้ามมิติ
ฝากเลย
ข้ามไม่ดี
เอ
ฝากเลย
ปากหยัง
อ
กล้องลุง
ไม่ไม่ไม่ต้องพูดว่าประตูอัตโนมัติ
ปากให้หยังให้ทายหยัง
เอ๊ะ
ถ่ายไปแล้ว
เด้
ฮะ
ถ่ายแล้วลงแล้ว
ประตูเมื่อกี้ยายถามเลยอะมาเรียง
ประตูข้ามมิติวันนี้เด้อ
พระเจ้าเสื้อเป็นคนล่วงโลกแท้
น้องพลอยอ่ะป้าแตนบอกว่า
ลงโลกยังไง
ฮะ
อุตส่าห์ป้าแตนบอกว่าอย่าบอกนะ
อะหยังหยัง
พระเจ้าเป็นคนล่วงโลก
ว่าป้ามาน้องพลอยบอกได้ไงป้าแตน
นั่น
อย่าลองเครียดไหมอหยังร่วงลงอหยัง
เดี๋ยวมาเกี่ยวขวามาเกี่ยวขวาให้หยังอยู่นี่จะใบสองใบสามเลยลงไปเกี่ยวเขาอยู่
เจอหกตัวแล้วเหรอ
อันบ่ฮู้ว่าจักแม่นผู้ใดเป็นเจ้าของนะยายก็บ่ฮู้
นั่น แต่มาเกี่ยวเขา
ร้อนไหม
ว่าอันว่าอันป้าแตนเป็นเจ้าของนะผัดป้าแตนปัจจุบันกกอก
ไปว่าอยู่มาเกี่ยวเขายังคือบ่ลงจักเทื่อเขาเลยซักผ้าแล้วเขาเลยมาซองเบิ่ง
ไอ้ บ่เห็นว่าไอ้เอารถมาไหมเห็นว่าเอารถ
โอ้
รถเกี่ยว
อันอันที่เจ้ามานี่มาส่องเบิ่ง
เออมาซองแล้วก็เมื่อตัวเนาะ
บ่ได้คิดว่าสิมาเกี่ยวเขา
เขาเขาเป็นเขาเขาเป็นหัวหน้าบอร์ดเด้อนี่
ปล่อยขึ้นเลย กลับบ้าน ไม่ได้เกี่ยวข้าวแล้ว
โอ้ตายแล้ว
ไม่ได้เกี่ยวแล้วเหรอ
เขามาซองเบิ่งเขาจะลงจากรถ
ไม่เข้าภาษาไม่ได้เกี่ยวเพิ่นจะเอาเอา
พายายลองนอนนี่เด้อวันนี้เพิ่นไม่กลับเด้อ
ใช้รถบอก
เพิ่น เออเพิ่นจะเอารถเพราะว่ามันสบายเพิ่นว่า
อืม
บอกให้ลุงเมื่อย
ก็เลยมาขับรถเล่น
บ่ฮู้จักแล้วไปเคลียร์นำเด้อ
ออกมาตอนไหนครับ
หัวไปหัวมัน
อ่า
งานนี้ต้องมีเคลียร์งานนี้ต้องมีเคลียร์
มาเมื่อสองชั่วโมงที่แล้วไง
อืม
เบิดเปียกเบิดงานไปมาหาขับรถ
นี่ถ้าน้องพลอยไม่เดินมา นั่นไงป้าแตน
เสื้อกินเขาก็เลย
อ๋อ อ๋อพลอยเป็นคนเห็นก่อน
เออ
ฮะ
แปดแปด
พลอยเห็นนะ
ยังไม่ได้กินหรอก
เอ้ามันมืดมองหาเห็นได้ไง
กินรอบสอง
พระเจ้ากินไปแล้ว
เป็นจังไงอาการนะ
ป้าแตนเปิดแฟลช
อ๋อ อ
เขาจะไปแย่งผมมานั่งรถเล่นอยู่กันนะ
ว่าอยู่ร้านส้มตำมันปิด
เออ
มานั่งรถเล่น
เออ
ก็เอ็มถามว่า
โกโก้
แม่น
เปิดเหรอก็
อายายล่องถามชื่อ
<laughs> อึ้งเลยใช่ไหม
แล้วโอ้ยนาย
อะไร
เอาแล้ว
ตอนแรก
เมเดมีพิรุธแล้ว <laughs> เมเดมีพิรุธแล้วว่าแล้วร้านมันปิดร้านประจำอ่ะ
ป้าบอกว่าจะแกล้งว่าจะแกล้งบอกว่าบอกอย่าอย่าบอกว่าป้ามา
ร้านมันปิดร้านมันปิด โทรศัพท์ป้าเปิดแฟลชไง ก็เลยเห็นแฟลช
ลุงยังไม่รู้อะเนี่ย เดี๋ยวเราดู
ลุงเขากำลังเอา
ปฏิกิริยาของลุงนะครับ หลังเห็นป้าแตนมานะครับ
ไปเซอร์ไพรส์ไปเซอร์ไพรส์
แล้วทำอะไรขุดปูมาน่ะ
พุดปู
ได้กี่ตัวแล้ว
ถ้าพอกปูวัน
สามสามคนแล้วนี่
แล้วกี่ตัว หกตัว โอ้โห
กี่ตัว
จะไปปล้นมานะป้าปล้นปูพะนะ
คนในห้องแซ่ๆอยู่ล่ะสามนี่กับแม่พี่
แต่เขาแต่เขาฉลาดนะ
แม่พี่แม่พี่
เขาฉลาดนะเขาไม่เอามือจับเขาเอาหญ้าแหย่ลงไป
เอ้า
มันก็หนีบหญ้าเอาขึ้นมา
เขาก็ยังสั่นตัววิธีคุยกับปู
ไม่รู้มันก็นึกว่าเอามือไปจับโอ้ยกระเทกเงียบแล้ว
เดี๋ยวมือไปจับไปยัง โอ้ยน้องเฮ้ย
อันนี้ไม่ใช่ปูน้อยหนีบมือปูน้อยหนีบหญ้า
นี่นะเข้าไปเข่าซื่อๆเหรอเนี่ย
เข่าที่ซื้อกินเข่ากับเบิร์ดเข่า
เดือนแล้วเข่าซื่อๆ
แต่ผมได้ข้าวแล้วนะ เออสอบหนึ่ง
โอ้ยใส่เข่า
ภาษาเอาให้แล้วหนึ่งสอบ
โอ
บอกใหญ่เล้ย
ย มาหอด
ไว้ได้เลย
เขาก็ไม่ได้เกี่ยว มาหอดเอาเขากระสอบนึงไปกินนะ
เออได้ข้าวกระสอบหนึ่งเฉยเลย
ตั้งใจ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้หนุ่มรถไถมาแล้วไอ้หนุ่มรถไถมาแล้วอ่า
เขาก็ไม่ได้มาเกี่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราดู reaction ของลุงนะครับ ลุง ลุงครับ ป้ามาครับ ป้ามาครับ โอ้ดูหน้าลุงนะเมื่อกี้ ดูหน้าลุงนะ
โอ้ป้ามาแล้ว
ลุงดูหน้าลุง
ไปมา
อ้าวใคร
เช้านี้เด้ว่าแม่ลุง
มาทำไม ไม่รักทำไมต้องมา
ไม่ละเอ อถูกต้องเลยเข้าข้างแล้วบ้านเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะยายจำลองเข้าไปคุยเมื่อเช้า
บอกว่าไม่สบาย
ป้าป้าสับขาหลอก ป้าสับขาหลอกยายจำลอง
อ่า เขาบอกว่าไม่หนูไม่สบาย
เอาก็เขาสับขาหลอกยายจำลองไง
อ้าวตกลงเขาเป็นคนหลอกหรือเราเป็นคนหลอก
แผนซ้อนแผนเขาเรียกแผนซ้อนแผน โอ้ลุงร้องเพลงเลยนะพี่พี่เหน่งเมื่อกี้
ลุงร้องว่าไงครับ
อะไรนะเมื่อกี้
มาทำไม
มาทำไม
ไม่รัก
ไม่รักแล้วมาทำไม
ไม่รักก็ไม่รัก
ไม่รักทำไมต้องมา
ลุงแอบยิ้มแหละ ผมดูอยู่
แกรู้แล้วนะ
เพิ่งรู้เนี่ยเพิ่งรู้เนี่ย อ่าเจอกันแล้วเจอกันแล้ว
แต่มาแล้วครับ
ต้องมีเคลียร์นะเนี่ย
สายตา ปิ๊ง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 เอ๊หนึ่งยิ้ม
จ้า
น่าลุงยิ้มบอกบอกแล้ว
อ้าวกำมาเลาะให้หยัง
บอกเข้ามามาเกี่ยวเขามาเกี่ยวเขาให้เข้าแซงขามันแล้วเด้อเพิ่นว่ามาฮอดแล้วบ่ได้เกี่ยวจักต้นอยู่
อ่า
แล้วจะมาหาว่าบาดนี้ล่ะ
รอรถ รอรถเกี่ยวอยู่นะครับ
โอ้ยพวกเราไปไกลรถเจ้า
ไหน
ยังลูกคอย
คุณเขาไป เขาไปหาคุดปูอยู่
ลูกคอย
ไป
ลูกคอยบอก
เออไปไปจังขาเพิ่นสิมาเกี่ยว เขาแล้วก็ไปเฮ็ดเวียก
ไม่แม่นจะบอกว่าเมื่อย
ฮะ ก็บ่ได้ว่าเลย
อ้าวยายจำลองยาย
ไป
ไปว่า
จำลอง
ค่อยบ่ไปให้ลูกไป เกี่ยวเขาแต่ว่าสิค่อยอัดเอาอยู่เด้อ
บ้าน เหรอคอยบ่ไปคอยซักผ้ามื้อนี้น่ะ
อันชักพาหากบ่ฮู้นึงนิด
บ้านบ่ได้ยินก็จะดอกนะให้เฮ็ดงานน่ะบ่
เออ
ค่อยออกมา
ได้ยิน
ลุงก็เคลียร์เด้
เที่ยหยังมันผิดแล้วแต่คำเว้าแล้วนะมันจะมาเกี่ยวเขาต้องรถไถ
ลุงก็บอกว่า เมื่อกี้ในลุงบอกว่า มาทำไมไม่รักแล้วมาเห็ดหยัง
อ้าว
มาตรวจสอบ
มาตรวจสอบลุงทำผิดอีหยัง
นี่ตั้งแต่ว่าสิมาเกี่ยวเขาอยู่ทางขวารถไถ
มันบ่ได้ผิดเขาเอา
โอ้ย
รถเกี่ยวเขา
ลืมสื่อเกี่ยว
อ่านซื้อเกี่ยวยังไม่ได้ซื้อ
บ่มีเงินจะเอาเงินให้เขาอยู่บ่
ให้ลักร้อยลักร้อย
หยุดเลย
จักบาท
มา
หยุด
ลักร้อยมา
เงินบ่มีสักบาทอยู่ในนารถน่ะ
ฮะ จะมาแล้วมามาบ่ขอมามาเฮ็ดผิดเขาก็บ่ให้แล้ว
มาอย่าง มาบ่ขอว่าสั้นลุง
บ่ขอมาเว้าอีหยัง
ลุงต่อไปนี่เวลาออกจากบ้านนี้ขอเงินเขาเลยเด้อ
ต้องขออนุญาตบ่สิออกจากบ้าน
อืมลูกลูกมาน้ำอยู่บ่
บ่แม่นขอแต่เงิน
ฮะ
โอมมุนมาอยู่บ่
โอนมนมาอยู่บอก
บ่ได้มา
เขาที่มาให้หยังเขาก็อยู่ในนาพุ่น
เพราะว่ามามาเบิ่งสถานการณ์ว่าเฮ็ดงานบ่แล้วก็สิเมื่อ
เอามาตั้งว่าแต่
มาเบิ่งสถานการณ์แล้วก็ซื้อเมื่อ
มาตรวจสอบมาตรวจสอบ
งานครับ
แล้วก็ไปกุญแจหน่อยอันนั้นค่อยมันเปื่อยไปแล้วข้าวต้มมา
นี่ลุงพลแอบยิ้มนะครับป้าแตนมาเซอร์ไพรส์นะครับ ก็เป็นภาพที่น่ารักนะครับ
เรียบร้อยนะครับปักปักอะไรเรียบร้อยแล้ว
โอเคเนาะ